สวัสดีครับ ผมอภิรักษ์ เผ่าเจริญ CEO บริษัท Core Asset ครับ จากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะครับในฐานะผู้อำนวยการการจัดการแข่งขันด้านกีฬานะครับก็ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการวางแผนงานโครงสร้างการจัดการต่างๆ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดหาเงินทุนครับซึ่งเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ถ้าเราไม่มีเงินทุนเราไม่สามารถที่จะดำเนินการกิจการอะไรได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาที่ผมดำเนินการเอง หรือเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีเงินทุนเนี่ยเรียกว่าเราไม่สามารถที่จะเดินต่อได้เลยการจัดงานการแข่งขันที่เป็นประสบการณ์ล่าสุดที่ผ่านมาแล้วกันนะครับก็คือเป็นการแข่งขันซีเกมที่ประเทศกัมพูชาครับในส่วนนี้ผมก็มีการวางแผนงานร่วมกับผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับในการที่จะควบคุมนักกีฬาไปทำการแข่งขันนะครับก่อนการเดินทางไปแข่งขันเนี่ยต้องมีการควบคุมนักกีฬาในเรื่องของการฝึกซ้อม การวางแผนด้านการอาหารการกินต่างๆ การซ้อมให้ตรงเวลานะครับการดูแลเรื่องระเบียบวินัยต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ผมจะต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนั้น ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาครับถือเป็นช่วงที่ ยากลำบากสำหรับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือส่วนภาคธุรกิจเอกชน ในส่วนของด้านการประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็การประสานงานกับภาครัฐต่างๆ ในการเขียนโครงสร้างแผนงาน ซึ่งผมมีการวางแผนเป็นระบบเป็นขั้นตอนในการนำเสนอต่อกระทรวงสาธารณสุขนำเสนอต่อสบคนำเสนอต่อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก่อนที่จะนำเรื่องต่างๆ เหล่านี้ระบบระเบียบต่างๆเนี่ยเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จครับ ก็สามารถจัดการแข่งขันได้ และก็ปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรการภาครัฐได้ครับ การที่ตอบรับเข้าร่วมดำรงตำแหน่ง CEO ของบริษัท Core Asset นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็คิดว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ศึกษาบริษัท Core Asset ก่อนนะครับก่อนที่จะตอบรับเข้าเป็น CEO เรียกว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยผมได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มเอง แล้วก็เรียนรู้เรียกว่า partner ต่างๆของบริษัท Core Asset ผมจึงตัดสินใจนะครับที่จะเข้ามาเป็น CEO ของบริษัท Core Asset เพราะว่าเป็นธุรกิจ Digital Asset ที่ มีฐานความมั่นคงในเรื่องของตัว partner นะครับแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์ม เรียกว่ามีศักยภาพสูง จึงตอบรับเข้าเป็น CEO ของบริษัท Core Asset ครับ ในส่วน partner ของบริษัท Core Asset นะครับเท่าที่ผมศึกษามาก่อนที่จะตอบรับเข้ามาเป็น CEO ของบริษัท Core Asset เนี่ย partner เนี่ยถือว่ามีความแข็งแกร่งมากในตลาดโลกปัจจุบันนะครับอันดับแรกคือบริษัท Alibaba ครับบริษัท Alibaba เนี่ยมีธุรกิจที่เป็นธุรกิจคอมพิวเตอร์แล้วก็มีธุรกิจต่างๆหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับเรียกว่ามีธุรกิจ ทั้ง digital asset ธุรกิจที่เป็นอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีความน่าสนใจและเป็นบริษัทใหญ่ที่เรียกว่าการตอบรับเข้ามาเป็นหนึ่งใน partner ของบริษัท Core Asset เนี่ยถือว่าเป็น ส่วนสำคัญในการตัดสินใจที่ผมตอบรับเข้ามาเป็น CEO ของบริษัท Core Asset นะครับเนื่องจากบริษัท Alibaba เนี่ย มีมูลค่าการตลาดสูงถึง 231,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกว่าสูงที่สุดในโลกนะครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งครับจุดสำคัญเลยครับที่ผมมองว่าบริษัท Core Asset เนี่ยมี partner ที่แข็งแกร่งอย่างบริษัท Alibaba เนี่ยจะสามารถสร้างฐานที่มั่นคงแล้วก็สามารถก้าวอย่างแข็งแกร่งได้ในอนาคตครับสำหรับอีกหนึ่ง partner ของบริษัท Core Asset ก็คือบริษัท Synnex นะครับที่ผลิตสินค้าเกี่ยวกับประเภท IT ซึ่งมี 60 ตราแบรนด์ทั่วโลกนะครับแล้วก็มี 5,000 รายทั่วประเทศถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับ Core Asset ในการที่มี partner ทั้ง 2 รายไม่ว่าจะเป็น Alibaba แล้วก็บริษัท Synnex ด้วยตัวแพลตฟอร์มนะครับที่มีการคิดค้นแล้วก็มีการเขียนโปรแกรมแล้วก็มีการลงทุนมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับเรียกว่าถ้าประเมินเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 8 หลักในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นทางบริษัท Core Asset เนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะต้องมีการยื่นจดสิทธิบัตรเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ถือว่าเป็น intellectual property นะครับก็คือทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัท Core Asset อย่างแท้จริงในตัวแพลตฟอร์มนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิปัญญานะครับให้กับด้านธุรกิจ Digital Asset ที่มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองที่สร้างโดยคนไทยแล้วก็นำสู่ตลาดระดับสากลและก็ระดับโลกได้ครับ แพลตฟอร์มของบริษัท Core Asset นะครับในธุรกิจ Digital Asset เนี่ยมุ่งอยากให้สมาชิกเนี่ยเรียกว่าต่อยอดเชื่อมต่อสมาชิกสู่สมาชิกโดยเราสร้างกิจกรรมมาทั้งหมด 3 กิจกรรมครับกิจกรรมแรกคือกิจกรรม Core Asset ครับที่มุ่งให้สมาชิกเนี่ยรู้จักอดออมออมเงินวางแผนทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพกิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรม Core Connect ครับกิจกรรม Core Connect มุ่งให้สมาชิกรู้จักการเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตโดยที่มีการให้ สมาชิกมีระเบียบวินัยในการดำเนินธุรกิจในหัวข้อ Core Connect นะครับแล้วก็กิจกรรมที่ 3 กิจกรรม Core Partner ครับที่ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยที่มีแนวคิดไอเดียต่างๆนะครับที่อยากจะผลิตเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมาเสนอกับบริษัทร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันได้ครับ กิจกรรม Core Asset ครับอย่างที่เรียนในตอนต้นนะครับก็คือเป็นกิจกรรมด้านการออมเงิน ซึ่งสมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเป้าหมายหลักเลยก็คือต้องออมเงินนะครับโดยการออมเงินในรูปแบบของกิจกรรม Core Asset นี้เนี่ยเป็นการออมเงินที่มีผลตอบแทน 30% ต่อปี ถือว่าสูงในปัจจุบันนะครับโดยที่สมาชิกทุกคนเนี่ยต้องเรียกว่ามีวินัยในการออมเงิน มีการวางแผนการออมเงิน เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนจากบริษัท 30% ต่อปีให้ได้ครับ นอกจากCore Asset นะครับที่ จะได้รับผลตอบแทน เรียกว่าผลตอบแทนคืนให้กับสมาชิกวินาทีต่อวินาทีเลยนะครับ เรายังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Core Connect Core Connect เนี่ยมุ่งที่จะสอนให้สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าสร้างระเบียบวินัยในการ เป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตโดยทางบริษัทเนี่ยนำการ์ดรูปแบบต่างๆ มาเป็นสื่อกลางให้สมาชิกได้มีการเก็บการ์ดได้มีการสะสมการ์ดเพื่อต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้แบบไม่มี limit ในอนาคต กิจกรรม Core Partner ทางบริษัทเนี่ยสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาแตกต่างจาก 2 กิจกรรมแรกครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สมาชิกท่านใดที่มีแนวคิดไอเดียที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะนำธุรกิจนั้นเนี่ยมาเสนอกับบริษัท แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับบริษัท เรียกว่าเดินร่วมกันไปได้ในอนาคตสำหรับธุรกิจที่ท่านถนัดหรือสมาชิกถนัดได้ครับ สำหรับก้าวแรกนะครับตามโรดแมพที่เราได้วางไว้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากว่ามีสมาชิกตอบรับ แล้วก็เข้าร่วมเป็นครอบครัวของบริษัท Core Asset แล้วกว่า 900 CID ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเป้าหมายต่อไปที่เราจะต้องพัฒนา แล้วก็สร้างความมั่นคงของบริษัทต่อไปในการขยายฐานสมาชิกก็คือ 1,500 CID ภายในธันวาคม 2566 นะครับและส่วนสุดท้ายที่เราวางเป้าหมายไว้ตาม Roadmap ก็คือ 5,000 CID ภายในปี 2567 ซึ่งจุดตรงนี้เป็นจุดที่ ยากในการที่จะขยายฐานสมาชิก แต่ผมเชื่อว่าด้วยแพลตฟอร์ม Product ของบริษัท Core Asset ด้วยบุคลากรทีมงานต่างๆ จะสามารถผลักดันไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนั้นได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยศักยภาพแพลตฟอร์มของบริษัท Core Asset นะครับทั้ง 3 กิจกรรมเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิกทุกคนทุกกลุ่มอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของ Core Asset ที่ได้ผลตอบแทน 30% กิจกรรม Core Connect ที่สามารถสร้างรายได้แบบไม่มี limit นะครับเรียกว่าทำมากยิ่งได้มากนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือกิจกรรม Core Partner ครับที่คุณสามารถที่จะเสนอแนวคิดไอเดีย และสามารถร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับบริษัท Core Asset ได้ ซึ่ง 3 กิจกรรมนี้มันเป็น 3 กิจกรรมที่มีฐานที่มั่นคง และสมาชิกก็จะมีฐานที่มั่นคงเช่นกันร่วมเดินไปกับบริษัท เช่นเดียวกันในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับรวมถึงการส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานในอนาคตครับทางบริษัท Core Asset ได้เล็งเห็นความสำคัญของจุดตรงนี้ แล้วก็ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถสร้างเป็นมรดกให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เช่นกันครับ ผมเชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนด้วยตัวคุณเองครับ เราจึงมุ่งมั่นในการสร้างกลุ่มสมาชิก เพื่อผลักดันแพลตฟอร์มให้ไปถึงเป้าหมายด้วยเทคโนโลยีบริหาร digital asset มุ่งสู่การเติบโตเป็นบริษัทคนไทยที่ได้รับมาตรฐานสากล